สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันนะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ใครเกิดช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ เราก็ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดมีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดสมตามใจปรารถนา คิดงานคิดเงิน คิดถึงความสุข คิดถึงความรักขอให้สมตามใจปรารถนาทุกประการนะคะ สำเร็จสมหวังเนาะ งานเงินนะคะ การงานเติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การเงินมีโชคมีลาภการเงินไหลมาเทมาเนาะ มา เราขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่นะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษสิบใบนะคะ ขออนุญาตเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราเชื่อใน เขาเรียกว่า พลังงานของไพ่ทาโร่เนอะไพ่ทาโร่เปิดต่อหน้าใคร เรื่องนั้นมักจะเป็นของคุณนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading เนอะคือเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ บางคนอาจจะตรงทุกเรื่องเลย บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่องนะคะ ใครอ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่ก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกัน เราจูนกันติดแล้วเนอะมา ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ขออนุญาตจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศี เมษลัคนาเมษนะคะ สิบใบ มาดูกันว่าช่วงนี้คุณเป็นอย่างไร และกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนนี้นะคะ Seven of Swords นะคะ ใบแรกเจ็ดดาบนะคะ ช่วงนี้ อืมไม่รู้ว่าเป็นตัวคุณเองหรือเป็นคนอื่น ทำอะไรลับหลังเราอยู่ มันเป็นลักษณะของคนที่ หน้าไหว้หลังหลอกทำอะไร ไม่ค่อยโปร่งใส มีความคิดแบบ อันนี้จริงๆแล้วคนนี้เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างเฉลียวฉลาดเอาตัวรอดไหวพริบดี แต่ว่าอาจจะชอบทำอะไรในเรื่องของความสุ่มเสี่ยง หรือทำอะไรในแบบลักษณะของคนชอบโกงประมาณนี้ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการเดินทางเนอะระมัดระวังคนไว้ใจไม่ได้ คนลักเล็กขโมยน้อย ขโมยขโจรเนอะเดินทางไปไหนมาไหนช่วงเทศกาลนี้เนอะเก็บกระโปรงกระเป๋าอะไรให้เรียบร้อยนะคะกุญแจรถอะไรอย่าหลงลืมเนาะเก็บให้มิดชิดนะคะ มีเกณฑ์ที่เหมือน จะเจอกับคนเนี้ยเนาะหรือช่วงนี้ถ้าเราไปทำอะไรลับหลังคนอื่นเนาะก็อาจจะเป็นในลักษณะของการ อืมมันเป็นลักษณะของการลับๆล่อๆหรือการปิดบังไม่เปิดเผย นะคะช่วงนี้บางคนมีเกณฑ์ วางแผนในเรื่องของการเดินทางเดินทางไกลต่างประเทศก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นในลักษณะของถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนาะอันนี้เป็นลักษณะของคนที่สุ่มเสี่ยงเนาะอาจจะได้เงินมาจากอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงนะคะเงินที่มาจากความเสี่ยงนะคะ เงินการพนันอะไรประมาณนี้เนาะเพราะนี้เป็นลักษณะของขโมยขโจรเนาะช่วงนี้ถ้าใครไม่สบายใจกับไพ่ใบนี้เนาะเจ็ดดาบก็ ลองบริจาคทรัพย์บริจาคทานนะคะหรือทำเงินตกทำเงินหล่นอะไรแบบนี้ดูก็ได้นะคะฟาดเคราะห์ไปเนาะบาทสองบาทสิบบาทห้าบาทอะไรก็แล้วแต่นะคะเจอตู้ที่ไหนก็บริจาคหยอดเงินเนาะอธิษฐานไปว่าอย่าให้เราได้พบเจอกับคนไม่ดีคนชอบโกงอะไรก็ว่าไปเนาะมา ใบต่อไปของคุณเป็น Eight of Cup นะคะเด็กถือถ้วยนะคะข่าวดีเรื่องดีโอกาสดีๆสิ่งที่คุณรออยู่สิ่งที่คุณอธิษฐาน กำลังจะสมหวังดังตั้งใจนะคะช่วงนี้อาจจะมีถ้าเป็นในเรื่องของความรักมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะมีเกณฑ์อาจจะเป็นในลักษณะของ เอ่ออยากเรียนรู้อยากศึกษาดูใจอยากส่งมอบความรู้สึกดีๆให้ในช่วงนี้เนอะถ้าเราเป็นคนโสดเนอะแต่ถ้าคุณแต่งงานแล้วช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มาจากลูกหลานบุตรหลานบริวารนะคะช่วงนี้เด็กๆปิดเทอมกันเนอะเออก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยในเรื่องของเอ่อบุตรหลานอยู่กับบ้านอะไรประมาณนี้หรือมีค่าใช้จ่ายพาไปเที่ยวซื้อของอะไรแบบนี้เนาะแต่มันก็ไม่ได้เหนือบาปกว่าแรงเนาะในการที่เราจะสามารถจับจ่ายใช้สอยนะคะหรือช่วงนี้อาจจะมีโชคที่มาจากลูกหลานบริวารก็ได้นะคะ ดูกันต่อนะคะ อะไรกระโดดออกมา อือหือเก้าคทานะคะเป็นลักษณะของการต้องต่อสู้ต้องอึดต้องสู้ต้องอดทนต้องใช้สองมือสองขาของเราสองแรงของเราในการฝ่าฟันทำงานอย่างมั่นคงเนาะอาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเนาะงานมันเข้ามาเป็นกำแพงเลยงานมันด่าหน้าเข้ามาเลยนะคะก็ ต้องใช้ความพยายามเยอะๆนะคะในเรื่องของงานนะคะฝ่าฟันให้มันผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยเก้าคทามเป็นลักษณะของคนที่เคยมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีในเรื่องของความรักเนาะแล้วก็ยึดติดกับประสบการณ์นั้นเนาะแล้วก็เหมือนสร้างกำแพงขึ้นมาสูงใครก็ข้ามเข้ามาหาคุณได้ยากและคุณเองก็ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาง่ายๆด้วยนะคะ ดูกันต่อนะคะราศีเมษลัคนาเมษเนาะในช่วงหนึ่งถึงสิบห้าว้าว Wheel of Fortune กงล้อของการเปลี่ยนแปลงกงล้อของโชคลาภคุณมีเกณฑ์กำลังจะเดินทางเดินทางไกลบางคนเดินทางต่างประเทศมันเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายอาจจะโยกย้ายในเรื่องของงานเนาะภาระหน้าที่หนักขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมหรือช่วงนี้เดินทางบ่อย เปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะอาจจะเป็นในช่วงของการ เทศกาลเดินทาง สงกรานต์ไปจังหวัดนู้นไปจังหวัดนี้หรือไปต่างประเทศเลยก็ได้ Wheel of Fortune เขาเป็นลักษณะของดาวพฤหัสเนอะคือคนที่มีความรู้มีความสามารถเป็นลักษณะของคนที่มีความ มีการศึกษาสูงใฝ่การเรียนรู้เรียนรู้อะไรได้เก่งเรียนรู้อะไรได้เร็วแล้วก็ชอบการเรียนรู้หรือเป็นลักษณะของคนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เงินเนาะเงินที่มาจาก อสังหาริมทรัพย์ที่ดินทรัพย์สินมรดกนะคะหรือคุณอาจจะมีความคิดอยากซื้อที่ดินอยากได้ที่ดินมาครอบครองก็มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เป็นลักษณะของที่ดินเนาะหรือช่วงนี้อาจจะเป็นโชคที่ เข้ามาในช่วงนี้เนาะโชคลาภของคุณอาจจะมาจากเด็กหรืออาจจะมาจากเลขที่บ้านก็ได้นะคะ มาดูกันต่อนะ ในช่วงหนึ่งถึงสิบห้าเมษายนนี้นะคะเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีเมษอะไรกระโดดออกมาโอ้เก้าเหรียญเออเก้าเก้าดาบนะคะ ไพ่เก้าดาบนะคะไพ่เก้าดาบเป็นลักษณะของก่อนหน้านี้คุณอาจจะอดหลับอดนอนนอนไม่หลับมีปัญหามีความคิดมากมายเก็บปัญหาต่างๆมาคิดมากเนาะ ในช่วงกลางคืนนะคะทำให้พักผ่อนน้อยพักผ่อนไม่พอหรือเอางานกลับมาทำในช่วงกลางคืนนะคะมีความวิตกมีความกังวลอย่างมากนะคะนอนน้อยนอนดึกนอนไม่พอนะคะในเรื่องของการนอนถ้าเรานอนไม่พอเนอะร่างกายมันจะสะสมนะคะแล้วก็เกิดปัญหาบางอย่างทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพใจด้วยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษเนาะในช่วงหนึ่งถึงสิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณโอ้โหกระโดดมาสองใบ มา The Justice นะคะกับ The Devil นะคะเป็นลักษณะของคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานข้าราชการนะคะช่วงนี้กำลังจะ รอในผลของเรื่องของการสอบหรือเปล่าการสอบการเลื่อนขั้นการเลื่อนตำแหน่งนะคะก่อนหน้านี้ มันเป็นลักษณะของความกดดันเนาะความกดดันที่อาจจะมาจากเรื่องของงานการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเนาะ คือก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่เคยได้รับความยุติธรรมเลยนะคะทำอะไรก็โดนแย่งผลงานหรือเจ้านายมองไม่เห็นผลงานแต่หลังจากนี้ชีวิตของคุณเนาะเจ้านายจะเห็นในความสำคัญเห็นในผลงานความยุติธรรมกำลังจะเข้าข้างคุณนะคะแต่คุณต้องเป็นคนที่ทำถูกต้องด้วยนะเพราะว่าเนี่ย เบื้องหน้าเขาเรียกว่าอะไร ความสัมพันธ์ในลักษณะตัวตนของคุณอ่ะคุณอาจจะ อ ชอบทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงทำอะไรลับหลังคนอื่นหรืออันนี้มันเป็นลักษณะของถ้าเป็นในเรื่องของงานเนาะก็ให้ระมัดระวังอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ การประมูลการใต้โต๊ะ การฉ้อโกงนะคะเพราะอันนี้มันเป็นลักษณะของคุณจะต้องเผชิญกับความยุติธรรมในเรื่องของกฎหมายถ้าคุณทำอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยในเรื่องของกฎหมายเนี่ยกำลังจะเข้ามาตรวจสอบนะคะมันเป็นลักษณะของการ อืมมีตัวบทกฎหมายเข้ามานะคะ The Devil เนาะ The Devil เป็นลักษณะของเอ่อความ มีเสน่ห์นะคุณมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะช่วงนี้ The Devil มันเป็นลักษณะของของคนที่มีพลังงานในแง่ลบเยอะนะคะคิดลบเยอะนะคิดอะไรในแง่ลบหรืออาจจะชอบทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงหรือช่วงนี้ มีความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนการนำเงินไปทำอะไรไปลงทุนทำอะไรเนี่ยระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงระวังเพื่อนร่วมงาน อืม เขาเรียกว่าเพื่อนร่วมหุ้นเนี่ยเพื่อนร่วมหุ้น เนาะมันอาจจะเป็นลักษณะของการ ไม่ค่อยซื่อซื่อตรงซื่อสัตย์สักเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่านะคะอยากจะลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ก็ ศึกษาให้ละเอียดให้รอบคอบนะคะหรือช่วงนี้มีความคิดอยากจะเอาเงินไปลงทุนหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ งานกลางคืนอะผับบาร์คาราโอเกะหรือทำอะไรกิจกรรมอะไรในช่วงกลางคืนเนี่ยช่วงนี้ให้ยึดในเรื่องของความถูกต้องความยุติธรรมตัวบทกฎหมายเอาไว้นะคะอย่าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงหรืออีกในนึงนะ ไพ่ The Devil เนาะช่วงนี้เป็นลักษณะของถ้าเป็นอะไรเรื่องของการเงินเนาะเนี่ยการเงินมีมีรายได้มีเงินที่มาจากความเสี่ยง การพนันเนี่ยใบนี้ก็เหมือนกันเป็นเงินการพนันเงินที่มาจากความเสี่ยงนะคะ ในเรื่องของเสน่ห์เนาะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามแต่ก็ให้ดูให้ดีว่าคนที่เข้ามาหาคุณเข้ามาศึกษาอยากดูใจกับคุณโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าในช่วงนี้เขาหวังอะไรบางคนหวังเงินบางคนหวังเรื่องสิบแปดบวกนะคะมาดูกันต่อว้าว The World อืมคุณมีเกณฑ์กำลังจะเดินทางทางไกลต่างประเทศนะคะมีแผนในเรื่องของการเดินทางนะเนี่ยคุณเนี่ยคิดคิดหวังคิดเขาเรียกว่าอะไรคิดวางแผนเอาไว้ในเรื่องของการเดินทางโดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทางไกลต่างประเทศนะคะ The World เป็นลักษณะของความสุขความอุดมสมบูรณ์ความเพียบพร้อมหลังจากที่ ชีวิตของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็น งานเงิน ประสบการณ์ชีวิตทั้งหลายเนี่ยเหมือนคุณเองผ่านมันมาหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ ตัวคุณเหมือนลอยอยู่เหนือปัญหานะคะไม่ว่าปัญหาอะไรงานหนักแค่ไหนที่เข้ามาคุณจะสามารถฝ่าฟัน แก้ไขมันไปได้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะคนโสดนะคนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับชาวต่างชาติต่างประเทศเป็นคนที่โปรไฟล์ดีฐานะดีหน้าตาดีเป็นคนที่บุพเพสันนิวาสส่งมาเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของกงล้อของของบุพเพอ่ะเป็นลักษณะของการหมุนวนเอาคนที่ เคยมีคำ สาบานสัญญิงสัญญากันไว้บุพเพสันนิวาสกลับมาได้พบเจอกันอีกครั้งอาจจะเป็นต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะคะช่วงนี้ในเรื่องของการเงินเนาะการเงินจะดีขึ้นนะคะมีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บไม่ขัดสนนะคะสุขภาพร่างกายอะไรที่มันเคยติดขัดมีปัญหานะคะทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นเนาะทั้งในเรื่องของ อ่าการ คิดมากคิดเยอะเนาะเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายนะคะมาขออีกสองใบราศีเมษนะคะลัคนาเมษในช่วงหนึ่งถึง สิบ ห้าเมษายนนี้นะคะคือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะนำพาเรื่องดีๆเข้ามาให้ยกเว้นในเรื่องของ The Devil เนอะความคิดโอ้เห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรคุณนะเนี่ยอืม The Magician นะคะยกเว้นในเรื่องของ ความคิดแง่ลบอย่าคิดลบนะคะคิดดีเอาไว้นะคะช่วงนี้พูดแล้วได้เงินการเจรจาการติดต่อการพูดคุย ดีนะคะคุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถรู้ เร็วเรียนรู้อะไรได้ไว นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีพื้นฐานของการ มีความรู้อยู่ในตัวเองอยู่แล้วเป็นคนที่ชอบเรียนรู้เรียนรู้อะไรอย่างไม่ไม่ไม่หยุดนิ่งอ่ะไม่จบเขาเรียกว่าอะไรชอบเรียนรู้ไปเรื่อยๆอ่ะเออเห็นอะไรก็อยากรู้อยากรู้อยากเห็นไปหมดอ่ะแล้วก็นำมันมาศึกษาเพิ่มเติมเป็นความรู้เพิ่มพูนภายในตัวของตัวคุณเองอ่ะคุณเป็นคนฉลาดนะเป็นคนฉลาดเป็นคนชัดเจนเป็นคนฉลาดมีไหวพริบดีนะคะเป็นคนเนี่ยมีลักษณะของ infinity เห็นไหมมีความรู้มีความสามารถมีความฉลาดอยู่ในตัวไม่จบสิ้นเนาะช่วงนี้พูดแล้วได้เงินอย่างที่เราบอกนะคะพูดดีคิดดีทำดีเอาไว้นะคะมันเหมือนเป็นการ สิ่งดีๆกำลังจะเข้าหาคุณนะคะการเลื่อนขั้นการเติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะความมีโอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ เอ่อ The Magician เขาเป็นลักษณะของคนที่มีเซนส์ มี sixth sense มีสัมผัสเนาะเป็นคนฉลาดคุณอาจจะเป็นนักนักอ่านไพ่พยากรณ์ก็ได้นะแต่ Magician เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดนิ่งอ่ะเออไม่ค่อยไม่ค่อยอยู่กับที่ไม่ค่อยหยุดนิ่งชอบเดินทางชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวชอบไปนู่นมานี่อยู่ตลอดเนาะ ก็เหมือนลักษณะของคน คนเกิดราศีเมษอ่ะราศีเมษเขาเป็นลักษณะของคนธาตุไฟเนาะเจ้าคิดเจ้าโปรเจกต์เนาะคิดเยอะวางแผนเยอะเนาะเป็นคนค่อนข้างมีระเบียบระบบในการคิดค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนี้ ใบสุดท้ายของคุณมันจะเป็น สี่ถ้วยนะคะ Four of Cup นะคะ Four of Cup เป็นลักษณะของการหยุดการนิ่งการรอเหมือนคุณรออะไรบางอย่างหรือบางคนอาจจะหยุดเพื่อรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยเหมือนคุณเองยังยังอยากยังอยากเรียนรู้อยู่กับตนเองมากกว่านะคะอยากนิ่งๆอยากใช้สมาธิ ตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันค้างค้างอยู่ในใจให้มันให้มันลุล่วงนะคะการนิ่งการหยุดเนาะหรือรออะไรบางอย่างรอโอกาสดีๆเนาะโอกาสดีๆเข้ามาแล้วนะเราว่านะโอกาสดีๆทั้งในเรื่องของการเลื่อนขั้นเติบโตการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เดินทางมีแน่นอนนะคะบางคนเดินทางไกลไปต่างประเทศด้วยนะคะ หรือบางคนมีโอกาสที่จะได้เงินเงินที่มาจากฟุกฟุกอะเงินที่มาจากเนี่ยการพนันฟุกฟุกเนาะหรือใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเหมือน เหมือนท่านเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นลักษณะของปาฏิหาริย์อะปาฏิหาริย์ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเพราะเนี่ยอย่างที่เราบอกเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้คิดดีคิดบวกอยากได้เงินก็คิดถึงเรื่องเงินอย่าไปคิดลบเนาะว่ามันมีกระแสในแง่ลบที่มัน มันตีคู่ขึ้นมา <laughs> นะคะช่วงนี้ คนโสดนะคนโสดจริงๆมีเกณฑ์ได้พบรักนะเนี่ยมีเกณฑ์ได้พบรักจากการเดินทางการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะทำให้คุณได้พบโอกาสดีๆเนาะทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องความรักนะเนี่ย มีโอกาสพบคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างประเทศคนที่โปรไฟล์ดีมีการศึกษาดีหรือบางคนอาจจะได้ได้ทุนได้ไปเรียนต่อต่างประเทศก็ได้นะเนี่ยอืมนักสำหรับนักเรียนนักศึกษาเนาะ และเมจิเชียนเขาเป็นลักษณะของคนที่เป็นนักอ่านไพ่พยากรณ์ก็ได้เพราะคุณเป็นคนที่ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นนักจิตวิทยา คือคุณคุณเป็นคนมีความรู้ใช่ไหมคุณอ่านคนออกอ่ะอืมคุณรู้ว่าใคร มาแนวเนี้ย คืออะไร คุณอ่านอ่านอ่านใจอ่านสีหน้าอ่านท่าทางคนออกอ่ะเนาะ เป็นคนฉลาดเลยล่ะอืมโอเคนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษนะคะขอให้ทุกคนเจอเจอพลังงานดีๆนะคะเจอเจอเรื่องราวดีๆการเติบโตการเลื่อนขั้นการเลื่อนตำแหน่งเนื้อใครรอในเรื่องของการสอบ สอบข้าราชการสอบการเลื่อนตำแหน่งเนาะในช่วงนี้เนาะมีโอกาสได้นะคะมีโอกาสสอบติดสอบผ่านเนาะอ่านหนังสือเยอะๆนะคะเนี่ย การใฝ่รู้ใฝ่เรียน การเพียรเนาะอ่านหนังสือเยอะๆแล้วคุณจะสมหวังคุณจะสำเร็จนะคะเพราะคุณเองอ่ะพื้นฐานของคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีความรู้อยู่แล้วนะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะขอให้ทุกคน สุขสมหวังสำเร็จดั่งตั้งใจนะคะงานเงินความรักความสุขนะคะพักผ่อนเยอะๆหน่อยนะคะก็ บางคนอาจจะอ่านหนังสือเยอะหรือเปล่าในช่วงกลางคืนนะคะเคร่งเครียดอยู่กับเรื่องของการเรียนนะคะโอกาสดีๆเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะหรือ ใคร อ่านดูคลิปนี้แล้วถูกใจอยากขอบคุณเรากดปุ่ม Super Thanks หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะคะเงินที่ได้มาเราก็นำไปซื้อไพ่สำรับใหม่ๆนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเราแบ่งไปทำบุญนะคะเพื่อที่เราจะได้มีบุญสัมพันธ์ต่อกันเนาะวันนี้เราขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ส่งมาเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอขอบคุณทุกการติดตามนะคะที่กดติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ